เข้าพ่อครัวอีกแล้ว เมนูยอดฮิตวันนี้ แบบสุดยอดไปเลย ปลาข่อโลหนึ่ง สั่งลูกชายไปซื้อ เอามาเป็นโต โลหนึ่ง มีไข่พร้อม เมนูยอดฮิต ตอนนี้ก็ใส่พริก หอมแดง กระชายลงไปละ นี่คือเมนูยอดฮิต อ้าว มาเป็นตอนกับใส่เป็นตอน ไป เดี๋ยวรอสุก ระหว่างถ่า ถามว่า ผักอยากกินหยังบ่ นั่นเด้ พะนะวะ ปวด ผักกระถิน หลังบ้าน งามๆ หมากนอน เข้าน้ำถ่า อืม หวาน หลังจากต้มปลาได้ที่แล้ว เดี๋ยวเฮานี่ตักปลากับเครื่องออกมา เพื่อสิเอาไปตำ ไปแล่ ไปตำ เบิ่งปลา โอ้ ปลาข่อ ตัวบักใหญ่เลย ออกมาแล้วก็สิประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูตำ แล่ตำกัน แจ๋วเลย แล่เนื้อออกมาละ ประมาณนี้ โอ้ หัว คิดฮอดยายกวงเด้ สูตรแม่กวง เดี๋ยวมาตำพริกกัน ช่วงตำ บาเลย เออ ไข่กับ โอ้ ขี้ สุดยอดนี่หัว เบา ตำแบบหอมๆ ตำเครื่องเรียบร้อย บอกเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าดแท้ อ่า คอแห้ง อืม อ่า ตำเมีย โอ้ บอกเลยข้น สุดยอด โอ้ เบิ่งนี่ไข่ ไข่เต็มเลย ฟูลอยลองนี่ สุดยอด การข้นเลย โอ้ น้ำข้นอย่าบอกใคร ว้า ดูสิ ขาดยัง เรียบร้อย อ้อ เมนู โอ้ ข้นจัง ชิมสักหน่อยก่อน ว้า ดอกไข่ อืม แพ้แม่หน่อยหนึ่ง แต่ก็คือกัน แจ๋ว